มื้อนี้มีแจ่วมานำ สิเอาหมากเฟืองดีบ่น้อ โอ้ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ ไปเอาหมากต้องดีกว่า อ่ะ ค่อยๆ ย่างเด้อ สิตกน้ำเด้ อ่ะ ย่าง ย่าง ย่างไป อ่ะ ย่างไป ย่างไป เออ อันนี้หมากส้มเขียวหวาน ดกดก บ่เอา ไปหาหมากต้อง ย่างหาหมากต้อง อ่ะ เรียกหมาหน่อย เรียก อ่ะ งมหาสะพานก่อนเด้อ เอา ค่อยย่าง เอา ย่างต่อไป แอบไปลักของ บ่ได้ลักของในสวนนี่แหละ อ่ะ ย่าง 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 หาไม้ก่อน ไปหาไม้ อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว ไม้ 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 ได้ไม้แล้ว แม่นละบัดนี้ มาแยะ มาแม่นละบัดนี้ วาง วาง อ่ะ แม่น อ่ะ ฮึบ ฮึบ สิได้บ่เนาะ เอา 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 บ่ได้ ฮึบ สิได้บ่เนาะ เอา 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 บ่ได้ หล่นแล้วหนึ่งลูก อ่ะ อู้ ได้อีกแล้วสองลูก อ่ะ ได้แล้ว เอา ฟ้าว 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 ทำแม่ อ่ะ ไป ไป ย่าง ได้มาสามลูก ไป ย่างหาหม่องลี้กินบัดเนี่ย ย่างหาหม่องลี้กินก่อน อ่ะ ย่าง อ่ะ ข้าม ข้าม หาหม่องไหนน้อบัดนี้สิลี้กินก่อนเด้อ แถวๆ นี้แหละวะ แถวๆ นี้แหละ เอาย่างก่อน เอา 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 หาหม่องลี้กิน เอา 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 โอ้ คือไกล